เพราะผมคิดถึงเพื่อนมากเฮ้ยเผมพูดด้วยใจผมพูดด้วยใจคือเราต่างคนต่างไปทำหน้าที่ต่างคนต่างไปหาความฝันต่างคนต่างเดินอีกคนละเส้นทางอี่ยังสื่อที่ข้าสว่สสวางสองไม่ยังไง อินโทรอินโทรแซงกัรสว่างแล้วก็แสงการบานแสงกัรไม่มันเป็นแบบที่มันบิวอารมณ์ได้ไงเอออ่ะผมพูดผมพูดได้จริงครับต่อหน้าเพื่อนเลยตอนเนี้ยผมคิดถึงเพื่อนผมไม่ได้พูดให้ใครจิ้นทั้งสิ้นไม่ต้องจิ้นนะผมคิดถึงเพื่อนผมจริงจริงเราต่างคนต่างทำหน้าที่ไปทำงานหนักผมทำงานหนักแต่ก่อนเรายัง ทำงานหนักแล้วเรายังได้คุยกนะันเนาะยังได้เป็นแบบเป็นกำลังใจให้กันแต่ทุกวันนี้ปายก็ไปทำหน้าที่ของปายผมหน้าที่ของผมนะครับ<ะ>ทุกคนมไ,มไม่ต้องคิดว่าผมเมาแล้วผมพูดนะผมไม่เมาผมก็จะพูดวันนี้เพราะว่าผมบอกได้เลยว่าผมทิ่ถึงเพื่อนถึงเพื่อนมากผมไม่รู้ถ้าถามปดูว่าผมท้กหาไปาว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่สุดท้าย คนสุดท้ายในอนาคตถึงแม้ลายไม่เหลืออะไรแต่แต่ไปเขาจะมีเงินและจะดังไปข้างหน้าแต่ผมทั้งหาายว่าอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพื่อนคนนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอคือนุกท่าโดนเขาท้ามาแบบนี้จริงๆแล้วายก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเขารู้สึกอะไรหรือว่ามันเป็นอะไร แต่เรากําลังจะเดินไปข้างหน้าแล้วทุกคนนุกก็เต็มที่ในในพายของนุกไปก็เต็มที่ในพัดของไป <c oughs> คือมันเป็นความรู้สึกที่ไม,ม่ว่าเราจะเดินไปไกล,กลแค่ไหนแต่ไปเชื่อว่าหันหลังกลับมาต่อให้วันนี้เหลือแค่รองเท้าคู่เดียวเราก็ยังจะมีกันอยู่เสมอจริงหรอลไปใช่ทุกคนครับ ผมจะขอพูดอะไรสักหนึ่งอย่างไม่ว่าเส้นทางของนุ๊กจะเป็นยังไงเส้นทางของปายจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนคอยสนับสนุนผลงานในทุกๆผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานแบบไหนนะครับอยากให้คอยสนับสนุนนะครับเพราะว่าอยา่างน้อยๆน้องทั้งสองคนก็เป็นน้องของอทุกคนไปไปายเขาได้ไปแสดงซีรีส์ นี่คือเป็นหนทางเป็นสิ่งที่จะทําให้เขาเป็นแมสมากขึ้นทําให้คนรู้จักมากขึ้นทุกคนไม่ดีใจหรอครับที่น้องคนหนึ่งอ่ะคนอื่นทั่วโลกเขาไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะครับทั่วโลกจะรู้จักเขาทุกคนต้องดีใจกับเขาครับสําหรับคนที่ดีใจผมขอบคุณมากๆแต่สําหรับนี้ผมพูดถึงคนที่เขาไม่เข้าใจคุณควรจะเข้าใจว่าน้องคนกํนาลังจะก้าวขึ้นไปสู่มหาชน คุณควรจะเข้าใจในจุดนี้ไม่ต้องมาสนใจว่าปายเขาไปลาแล้วเขาจะลืมนุกก็ไม่มีทางลืมครับผมบอกได้เลยคนที่ร่วมเดินมาด้วยกันผมรู้จักปลายดีปลายเขาไม่ลืมผมแน่นอนในในเวลาต่อไปเขาไม่มีทางลืมผมแน่นอนและผมก็ไม่มีทางลืมปแน่นอนถ้าไม่มีปลายไม่มีนุกไม่มีนุกแล้วไม่มีปาย จงสนับสนุนจงเป็นเกาะป้องกันจงเป็นแรงผลักดันให้กับเราทั้งสองคนทุกคนพวกเราทั้งสองคนน่ะอยากจะทำให้เอฟซีนุ๊กปายได้ที่ทำมาทั้งหมด45หปีที่ผลักดันมาทั้งหมดทุกคนจะทำไม่เสียเปล่าแน่นอนเพราะปายกำลังเดินตามฝันนุ๊กกำลังเดินเส้นทางนุก๊กพวกเรากำลังทำให้เอฟซีนุ๊กปายยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเด่มจนัน่อยโอเคใช่ชมันเป็นแบบที่นุ้พูดไว้ครับเราอยู่ด้วยกันมาด้วยคำว่าครอบครัวของเรามาเสมอไปรักทุกคนมากนะแล้วนุ้ก็รักทุกคนมากเหมือนกันแล้วเราก็อยากจะทำให้ทุกคนดีใจแล้วก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจว่าในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เรากําลังทํามันอยู่ในสิ่งที่ตลอดห้าหกปีที่เรากําลังเดินทางมาเราไม่เคยที่จะไปแตะตรงนั้นเลยหรือไม่เคยที่จะที่จะกล้าทำเลยแต่วันนี้เรากําลังพยายามแล้วเรากําลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะที่ไม่ใช่แค่ว่าทุกคนมองเข้ามานี่มันนุกปลายนุกปลายธรรมดาที่อยู่กันได้แค่นุกปลายผมรักทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะ พัฒนาแล้วก็เปิดทุกอย่างให้ได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำเหมือนวันนี้ป้ายๆคนเดิมอาจจะไม่ได้กล้าใส่ชุดเพชรหรือไม่ได้กล้าทำอะไรที่มันไม่เป็นคาแรคเตอร์ตัวเองด้วยซ้ำแต่ผมพยายามที่จะก้าวไปและพยายามที่อยากทำให้ทุกคนรู้ว่าผมกำลังจะเดินไปแล้วนะ แล้วก็กำลังที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแล,วและนุก็เช่นเดียวกันเราไม่มีทางทิ้งกันแน่นอนต่อให้ดาวหมือนฟ้าต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจเราสักคนอะ่ะมันก็ยังจะมีคำว่านุกไปเคียงข้างกันไปเสมอครับ